โอเคค่ะ ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีค่ะคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะมาวันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยจ้า วันนี้ก็เรามีสูตรมาแจกให้ทุกคนด้วยเด้อ ก็คือเปอร์เซ็นต์การแตกของเกมสล็อตนั่นเองนะจ๊ะสาวยังไง มาวันนี้ก็เราขอเปิดแกะสาวเวนพรงเวนพลายแล้วกันนะจ๊ะคุณจ๊ะนี่ มาบให้เออดอกหนึ่งอุ้ย แม่งเสียงเกณฑ์ดังเกินอ่ะคุณวันนี้มีทุนแค่หกสิหกร้อยสี่สิบไม่รู้ว่ามันจะมาดีหรือเปล่านะจ๊ะสาวเปิดกับเป็นสิบบาทเลยนะ ขอไปกับออโต้สิบก่อนนะจ๊ะคุณจ๋าไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังงงยังไงมันจะแตกดีหรือเปล่านะคุณนะ ก็คือมาลุ้นกัน มาลุ้นกันแล้วกันนะจ๊ะ ดอกนี้สามแถวเต็มเต็มเอ่ยยังไงจ้าโอ้โหลุงเมสี่พันบาทโอ้โห สุดจับปรับบอกเลยเด้อคุณดูเด้อโอ้โหยังไง จังหวะนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิด โอ้โหลุงแม่จังหวะนี้ก็เออเกลืออยู่นั่นแหละ มันไม่ได้เกลือหรอกมันหลายอยู่นะมันหลายอยู่เด้อ หมาให้ไป โอ้โหยังไงแม่แวมไพร์ของเรา จิมมี่เนี่ยเจอจิมมี่เนี่ยจ้ายังไงโอ้โห ห้าแถวเต็มคาราบงคาราเบลเลยจ้าสองพันห้าร้อยบาท โอ้โหลูกแม่สุดจับปรับบอกเลยจ้า ยังไงจังหวะนี้สเกตตุ้ยมาเหรอโอ้โหสเกตตุ้ยมาเฉยเลย ตัวเอเด้อคุณดูเด้อมาเริ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะ เริ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะคุณจ๋าโอ้โหยังไง มันจะเป็นยังงงยังไงนะจ๊ะคุณจ๋ามาลุ้นกันดูนะ มาลุ้นกันเด้อตัวเอเป็นไงโอ้โหเต็มคาราเบลเลยจ้ะ เต็มคาราเบลเลยจ้ะลุงแม่จ๋าห้าพันบาทโอ้โห สวยจัด สวยจัดเลยนะห้าพันบาทมาแบบจุกๆเลยนะจ๊ะคุณจ๋ายังไง ดอกนี้มาโอ้โหสี่สิบโอเคก็ได้อยู่เด้อยังไงสามแถวมาเต็มคาราเบลอีกแล้วจ้ะคุณจ๋าสองร้อยห้าสิบบาทก็ถือว่าได้อยู่นะจ๊ะคุณจ๋าโอ้โห มาแบบ มาแบบไม่หยุดไม่หย่อนขนาดนี้ไอ้เราก็ชอบสิ ยังไงสองร้อยห้าสิบโอ้โหลุงแม่ โอ้โหลุงแม่จ๋ายังไงดอกนี้มา มาอีกแล้วสามแถวก็คือสองร้อยห้าสิบเหมือนเดิมจ้า สามแถวก็คือมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยดอกสุดท้ายเป็นไงมาโอ้โหเงินรวมหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทคนดู อือหือสุดจับปรับบอกเลยอย่าดูกำไรก่อนจ้าโอ้ย ไอ้แล้วก็นึกว่าไม่มาซะเร็วนะจ๊ะคุณจ๋าก็คือมาแบบไม่หยุดไม่หยกขนาดนี้ อันนี้ก็คือสูตรใหม่นะจ๊ะคุณดูจ๋ามันมีเปอร์เซ็นต์ด้วยเด้อคุณดูเด้อดูได้ว่ามันเกมไหนมันแตกดีหรือว่าแตกไม่ดีนะจ๊ะคุณดูจ๋ายังไงอืม แก้วเลือดนะจ๊ะมาสองแถวสองแถวอย่างนี้โอ้ยร้อยห้าสิบโอ้ก็ถือว่าได้อยู่ ก็ถือว่าได้อยู่นะเอ้ยยังไง มาให้สี่แถวเด้อคุณดูเด้อยังไงก้มโตไม่สองพันบาท โอ้ยสุดจับปรับบอกเลยอะคุณดูโอ้โหยังไง จำมานี้ไม่สี่แถวโอ้โหลุงแม่มาพอยสองพันบาทอีกแล้วจ้าสาวยังไง โอ้โหอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยคุณดูโอ้โหไม่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท ไม่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทเด้อคุณดูเด้อโอ้โหยังไง อ่าจำวันนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิดไม่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทอีกแล้ว โอ้ยทำไมมาน้อยจังวะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะไอเราก็มีกำไรแล้วว่ะคุณดูไม่ต้องห่วงอะไรแล้วจ้าสาวยังไงตอนนี้ ตอนนี้ก็คือชิวๆแล้วนะคุณดูนะมา ดอกนี้ไม่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท โอเคยังไงจ้าสาว เยเทพไม่กี่แถวจ้าลูกแม่จ้าโอ้ยสิบห้าบาท ยังไงดอกนี้มาไว้หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทเด้อคุณดูเด้อ โอ้ยเก้าสิบเก้าบาทโอเคก็ถือว่าได้อยู่นะคุณนะ ไม่ได้ก็คือแบบหืม มันไม่ใช่แล้วปะ มันไม่ใช่แล้วปะคุณดูโอ้โหลูกแม่กล้องโตไหม ห้าพันเก้าสิบบาทโอ้โหเยเทสุดจะปรับบอกเลยจ้าสาว เฮ้ยอะไรจะมาดีขนาดนี้ อะไรจะมาดีขนาดนี้จ้าสาวโอเคไม่เป็นไรนะจ๊ะคุณจ๋าวันนี้ก็ขอตัวหนีขอตัวลาไปก่อนเลยนะจ๊ะใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะคุณจ๋าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อคุณดูเด้อแต่ว่าใครที่อยากเล่นอยากตามก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์และสอบถามแอดมินได้เลยนะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย